นี่ครับเส้นทางน้ำตกที่ไม่มีในแผนที่ฮะ
จะเจอหรือไม่
ต้องทำการบ้านกันมาฮะว่าจะเดินไปทางไหน
คุณดู
ป้ายไม่มีด้วย
คุณดูวุฒิผมก่อน หกเอ็ดเอวเลย
นี่ถูกมาเรามาถูกทางแล้วถ้าได้ยินเสียงแค่ ถ้าเสียงแค่อย่างนี้ใช่แน่นอน น้ำตกลับ
กลางป่าลึก เสียงน้ำตกดัง ที่แค่ตรงนี้
ที่แค่ตรงนี้
ทางนี้แหละ ถ้าฝนตกน่าจะลื่นน่าดู
ข้ามลำธารไปได้
ข้าม
ข้ามไปนี่ไหม ตามลองนี้
ตามรอยดูก่อน แต่ในคลิปเหมือนเขาเดินข้ามไป
หรือข้ามไปก็ข้ามทางเขา จะรออะไร
ไปตามเสียงน้ำตก
ทำเสียงให้ตกครับ
ครับยอมเปียกเลยครับเกงยีนยอมเปียก ยังไงก็เล่นน้ำอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปียก
โอ้ลึกเลยนะ เดียว เดียว ทางตันแล้วก็
ไอ้ตันเนี่ยลอยคนเดิน
ว่า
มันเงียบจังเลย
ต้องได้ยินเสียงเงี้ย นี่นี่ลองฟังเสียง อยู่นู่น